ได้ถ้าได้ยินเสียงนี้ก็คือบ่าวต๋อยนะคะ บ่าวต๋อยกกอกนะคะ ขายหมูเสริมด้วยนะคะ
ครับ
ก็รายได้มันก็รู้ๆอยู่เนาะไม่ มันไม่พอกินนะคะ
ครับผม
ก็เลยมาขายหมูเด้อค่ะ หมูนะคะ หมูเด้อหมูเด้อค่ะ มารถสีขาวได้เลยนะคะ มาแล้วก็จะเห็นเนื้อแดงๆนะคะ
ครับ
ไม่มีมันนะคะ ติดมันก็ได้ไม่ไม่ติดก็ได้นะคะ ขายตามใจลูกค้านะคะ มีการแถมด้วยนะคะ มาเด้อมาเด้อแถมก็แถมน้อยๆนะคะ
<laughs>
ไม่ได้แถมมากก็เท่านิ้วก้อยนี่นะคะ
เออ
ก็เป็นน้ำใจนะคะ ก็คือแถมนะคะ
เออ
คือรถคนอื่นนะไม่แถมค่ะ อันนี้แถมเด้อแถมเด้อแต่อย่าว่ากันนะคะ
เออ เออ ราคาพิเศษด้วย
ราคาพิเศษด้วยนะคะ ไม่แพงค่ะ
เออ เออ
ทั้งรถทั้งแถมนะคะ มาเลยค่ะมาเลยรถสีขาวค่ะ ก็บรรทมก็อยู่ในนั้นนะคะ ก็ชื่อแม่ค้าก็บรรทมและบ่าวต๋อยนะคะ
ครับผม
ดูแล้วก็เจริญหูเจริญตา
อืม
มาได้เลยค่ะ ตื่นเลย ตื่นเลยตื่นนะคะ ตื่นนะคะ มาซื้อหมูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้อยห้าสิบไม่ขายหลักขายร้อยสี่สิบ
ร้อยห้าสิบไม่ขายนะคะ ขายอะไรนะคะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะคะ โอ้โห อะไรจะถูกขนาดนี้ แล้วก็แถมด้วยเท่านิ้วก้อยนะคะ เขาแถมทุกช็อตทุกช็อตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ ตากแห้งก็ได้นะคะ มาได้เลยมาได้เลยรถคันน
เอาละครับป้าคำใสก็โฆษณาให้อย่างดีเลยทีนี้บ่าวต๋อยไม่ต้องโฆษณาเลยพ่อแม่พี่น้อง
ี้ ก็ บ่าวต๋อยบ่าวต๋อยนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ จะมาทุกวันทุกวัน ใครตื่นตื่นเช้าตื่นสายก็ได้นะคะ มีการแถมด้วย ร้อยสี่สิบนะคะ ไม่ขายร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบไม่ขายเพราะว่าอยากสนับสนุนให้ประหยัดเงินหน่อยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่ใครซื้อไปแล้วก็ ถ้าใครยังไม่ซื้อก็มานะคะ แถมเท่านิ้วก้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม อ๋อ ขอบคุณนะครับผมป้าคำใสนะครับผมที่มาโฆษณาให้นะครับบ่าวต๋อยก็ไม่ต้องพูดเลยนะครับผมอุ้ยดีดีครับผมขอบพระคุณมากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ ช่วยอุดหนุนนะครับพี่น้องเหล่า YouTube เราก็โอ้ยรักและเมตตาช่องน้อยๆของบ่าวต๋อยนะครับผมขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับผม เอา เอานะครับ ข้างหลังก็กำลังจะซื้อกันอยู่นะครับ ข้างหลังก็กำลังจะซื้อกันอยู่ เอา
มามา
เอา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 ประกาศหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ อย่าแย่งกันค่ะ อย่าแย่งกันต่อคิวนะคะ ต่อคิวได้เลยค่ะ
เออเอา
ต่อคิวเลยค่ะโอ้โห
อืม
คิวยืดยาวเลยนะคะ โอ้ ขายดิบขายดีนะคะ ก็รถคันนี้ก็ขอให้ขายดิบขายดี ขายง่ายขายได้เหมือนเทน้ำเทท่า เงินข้าวเหมือนหาฝนนะคะ รวยรวยรวยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผมพ่อแม่พี่น้อง ขอให้อ่าลูกค้านะครับ ผมที่มาซื้อหมูก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ กลับคืนไปหาลูกค้านะครับ ผมเป็นสิบสิบเท่าร้อยร้อยเท่าพันพันเท่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแหงด้วยกันนะครับ อ้าวมีการ แจกแจกแถมแถมกันด้วยนะครับ ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเรา YouTube เรานะครับ ผมได้ประหยัดนะครับ ผมเพราะว่าบ่าวต๋อยรู้ซึ้งแล้วนะครับ ผมมาทำ YouTube นี่ มัน ไม่ค่อยเอ่อตังก็เออรายได้ไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ค่อยมีรายได้
มาทำ YouTube นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับ ผมก็เห็นพี่น้อง YouTube ด้วยกันนะหัวอกเดียวกันนะครับ ผมอยากแจกอยากแถมนะครับผม
ก็แถมเท่านี้ก้อยลูก
เออแถมเท่านี้ก้อยนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องแถม
แถมทุกคนนะคะ
อ่าแถมทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมันจะได้เอ่อมีอยู่มีกินขึ้นมานิดๆหน่อยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะครับผม อืม
ไลฟ์สดเดี๋ยวก็ติดเหลืองอีก
เออเออใช่
รายได้ก็ไม่มีนะครับ
ไลฟ์สดนะครับ ผมยอดขึ้นมานะครับ ปังๆเอาไปเอามาติดเหลืองจ้อย ไม่ไม่ได้เหรียญจ้อย โอ้ยคอหัก
อะไรจะขนาดนี้เนาะ
เออนี่แหละ พูดดังๆ
คอหักคอพับกัน
ให้เอ ไอ ได้ยินพูดดังๆ
ให้ให้ เอ ไอ ได้ยินก็สงสารหน่อยนะคะถ้าได้เยอะแล้วติดเหลืองค่ะ
เออ
อืม
โอ้โห
เอไอ นะเมตตาสงสารด้วยนะครับ ผม YouTube เออบ้านลุงพลนี่โอ้ยอย่าให้ติดเหลืองบ่อยนักนะครับผม
ถูก ถูกใจป้าคำใสเลยอันนี้
เออ ไลค์ขึ้นมาบอกว่าเยอะแล้วนะครับ เกือบเป็นหมื่นสี่ห้าพันอย่างนี้ ติดเหลืองจ้อย โอ้ยคอหักคอพับเลย
ถ้า ถ้าอันไหนน้อยๆก็เขียว
ใช่ ถ้าอันไหนหลักร้อยนะเขียว เออ ไม่ไม่เป็นไร อืม
ถ้าหลักพันนี่
ถ้าหลักพันขึ้นไปแล้วหาทางเหลืองเลย เอ ไอ ก็โอ้มันเป็นโรคอะไรไม่รู้เนี่ย โดยเฉพาะ YouTube บ้านลุงพลนะหาแต่ทางเหลืองอยู่เรื่อยอืม
สงสารหน่อยนะคะสงสารหน่อยนะคะ
เออ สงสารหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครทำ YouTube บ้านลุงพลเนี่ยจะเข้าใจกันนะครับผมอืมรายได้ก็หาอืดเหลือเกิน เอ่อยอดวิวได้ แต่ว่าเอาอีกแล้วหาทางเหลืองเออหาทางเหลือง หาทางแดงอีกแล้วโอ้ย
โอ้ย อะไรจะขนาดนี้เนาะ
เตะสกัดทุกอย่างเลย
เงินก็ไม่ได้
เออ เงินก็
เงินก็ได้น้อย
เงินก็ได้น้อย อืม
สงสารยูทูบเบอร์ไหมแต่ละช่องเนี่ย
สงสารหน่อยนะคะคุณเอ
โอ้ยสงสารครับ
ไอ
เอฟ ซี
คุณ เอไอเอเอไอ
เอฟ ซี ก็สงสารก็ดูโฆษณาให้พยายามดูโฆษณาให้ เอฟ ซี สงสารก็ดูโฆษณาให้นะ
ไม่มีโฆษณาจ้อยวะ
เออเอาไปเอามาดูไปดูมาเอ้าทำไมไม่มีโฆษณาเอ้าติดเหลืองอีกแล้วบอก คอหักคอพับเลย
อ้าวอ้าวไปโอเคครับ
ครับผมขอบพระคุณมาก
สู้ๆเด้อ
ขอให้สู้สู้
เด้อพ่อแม่น้องเด้อ
สู้สู้ๆนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ครับผม ขอบคุณครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ่า ขอบคุณครับจบจบแล้วนะครับต้องทำเวลาหน่อยนะครับผมแอดใน
เอ คะ
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมทุกท่านนะครับผมขอให้ร่ำให้รวยกันนะครับขอให้ยอดปังๆนะครับเป็นหมื่นเป็นล้านนะครับผมเร็วๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืม ขอให้ยอดปังๆนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ดูโฆษณาให้เยอะๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะอืม จะได้มีอยู่มีกินขึ้นมาบ้าง เสียงร้องที่วอนวานเอาเสียงหวาน ฝ่าแฟน ขึ้นคมจึงได้จาง รอจนยา จากอีสาน กาฬสินธุ์คือบ้านเก่า นี้ความเศร้า ทรมาน เข้ากรุงบากหน้าหางาน เอาเสียงมันมาหันล่องตามสายลม ความรักก็ถูกหักหลังคืนอยู่ก่อนัง หัวใจตรอมตรม คนอื่นเขามีเงินแสนมายื้อยิงแฟนเอาไปนอนชม แบกความปวดร้าวระบม นี่ความคืนคมสู่มหานคร สัญจรเข้านครหลวงกว้างใหญ่ไปทำงานรับจ้างนักบางคอยทน คนที่ได้ เดือนหนึ่งบ่มีเหลือพ่อจนเจือชีวิตคิดมามันช้ำทำพ่อเลี้ยงชีวิตมือหนึ่งขาทุนแม่นั้นซึ่ง ไอ้ที่อยู่เหลือ สุนเจือเลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ถึงยากไร้แม่ก็รักเอ็นดู กล่อมนอนแล้วกล่อมลูกนอนอู่จนน้ำตาบรูเมื่อคิดถึงบุญคุณ ได้แต่เพียง เอาละครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมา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 โอ้ขอบพระคุณมากเลยนะครับขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ